แบบนี้ผมไม่ค่อยโอเคครับ ก็มีนะครับลูกค้าทักมานะครับ บอกว่า หลังคารั่วงานเคลมนะครับ ให้เข้าไปดูให้หน่อยอ้าวผมก็รีบไปดูให้นะครับ มันเป็นอย่างนี้พอลูกค้าติดต่อขอใช้บริการช่วงฝนตกเนี่ย มันจะมีงานเยอะมากนะครับ มันจะมีงานเยอะมากพอมันมีเยอะมากเนี่ย ลูกค้าที่หาลูกช่างซ่อมหลังคาหลายๆคนเนี่ย นะครับเขาก็จะทักเข้ามาหาผมนะครับหนึ่งในนั้นก็มีทั้งผมและก็เจ้าอื่น พอทักเข้ามามันก็มีข้อมูลในแชทว่าผมสรุปราคาสรุปงานไปแล้วราคาเท่าไหร่อะไรยังไงจากนั้นก็โทรหาผมปุ๊บผมก็เอาเบอร์โทรมาค้นในช่อง search ค้นหา ก็เจอว่ามีการติดต่อเข้ามาหาผม ผมก็เข้าใจว่าเป็นงานที่ผมไปทำไว้ เป็นงานที่ผมไปทำไว้ เมื่อมันเป็นงานที่ผมไม่ทำไว้ลูกค้าแจ้งเคลมถูกไหมครับ ผมก็ต้องรีบไปเคลมให้นะครับพอผมรีบไปเคลมให้ก็คืองานมันกลายเป็นงานลัดคิวคนอื่น มันเป็นอย่างนี้ ที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่ที่ผมเนี่ยเวลาผมรับงานลูกค้า ถ้ามีลูกค้าใหม่กับลูกค้างานเคลมนะครับ ผมจะไปดูงานลูกค้างานเคลมก่อน แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาอาจจะไปงานใหม่ก่อนเพื่อรับเงิน แต่ที่ผม นะครับเรียกว่า premium service นะครับใส่ใจบริการหลังการขาย เพราะฉะนั้นพอแจ้งเคลมเนี่ยผมจัดตารางงานเพื่อไปดูให้ก่อน พอไปดูปุ๊บบอกว่างานเคลมลูกน้องผมใครมาทำผมไปถึงหน้างานแล้วไม่เคยทำงานลักษณะอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวเลยนะพอไปดูเสร็จแล้ว ก็เร่งงานนะเร่งงานก็ทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะก็แจ้งงานไปไม่ทำหาหลายเจ้าเพราะหายหลายเจ้าไอ้เจ้าที่มาทำทำไม่หายนะตามให้ผมไป นะครับเนี่ยครับกลายเป็นว่าอย่างเงี้ยผมไม่โอเคนะครับบอกว่างานเคลมเพื่อให้เราเข้าไปดูหน้างาน แล้วปกติการดูหน้างานของผมมันมีค่าประเมินราคานะครับถ้า งานที่ผมจะทำเนี่ยผมจะมีการประเมินราคาจากรูปถ่ายไปก่อนนะครับถ้าลูกค้าโอเค ผมถึงจะนัดวันเข้าไปทำให้ แต่เนี่ยนะครับผมเสียเวลา เสียเวลาแทนที่ผมจะเอา เวลาตัวนี้ไป take care ลูกค้าเก่า หรือว่าลูกค้าที่ใช้บริการไปกรณีเขาเกิดปัญหา หรือเอาเวลาไปรับเงินเนี่ยในนี้เข้าไปเอางานไม่ได้เกิดจากผม ไม่ได้เกิดจากผมแล้วทำไง ผมก็ต้องกลับเห็นไหม ไปดูเห็นไหมครับ เป็นเรื่องที่ไม่คุ้มเลย แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่โอเคกับการทำงานลักษณะนี้ หรือเจอลูกค้าแบบนี้ไม่ happy เลยครับ ฝากเลยครับ